สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vags Gaming นะครับผมและอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับไม่รู้ อี พี เท่าไหร่แล้วแต่ที่แน่ๆคือกลับมากับตี้เดิมนะครับกับกฎเดิมๆแล้วเรามาดูกันเลยครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับไป คราวนี้เอากฎแบบไหนดี
อะไรเดียว
ออกออกคนแรกโดน report
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครออกได้ด้วยซ้ำเผลอๆ
จริงออกไปได้ก่อน
เอากฎอะไรดีเอากฎอะไรดี
เอานี้วะ ใครใครตายคนแรกอีกคนนึงตั้ง perk ให้
อะไรนะ
ฮะ
ใครตายคนแรกอีกคนนึงเซต perk ให้
คือแชร์จอเส้นเลยอะ
เออ ไม่เอาเอางี้วะ
ติง ไม่ติดเลยนะ
เอาเอางี้วะ เออมันจะมีแอปแอปหนึ่งอะเป็นแอปสุ่ม perk อะ
สุด perk
อ๋อ โอเคใครตายคนแรกสุ่ม perk เหรอ
แล้วถ้าเกิดบาง perk ไม่มีอะกูอย่าลืม
เออ
perk กูมีไม่เยอะ
ไม่ถ้าถ้า perk ไม่มีก็สุ่มใหม่ไง
ใช่
เอ
อ๋อโอเค
หาก่อน
ได้ได้ได้
อย่างไรมันถึงค่อยมันหน่อยเออ
ใครตายคนแรกได้สุ่ม perk นะใครตายคนแรกได้สุ่ม perk
จริง
เสร็จแล้วก็ใคร
กูตายคนแรกเลย
เออเสร็จแล้วใครตายคนแรกก็ใครตายคนแรกก็
กูอยากสุ่ม
no perk ไหม
<chuckles> ไม่ดีมั้ง no perk อะ
เฮ้ย no perk ผมเล่นได้นะ
เดอะ perk เล่นได้เหมือนกันไม่ได้ซีอะไรแค่มันตัว
ไม่ได้นะ
เออ
ช่วยหายไปนิดเดียว
ใช่ใช่ อ่ามาใครตายคนแรกก็สุ่ม perk นะสุ่ม perk นะ
เอ
เฮ้ยมีคนไม่เข้าห้องนะเฮ้ย อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมว่าคุณโอ๊ต ping ว่ะ
เออกูว่าโอ๊ต ping ว่ะ
ไม่รู้ดิเฮียไม่จ่ายค่าเน็ตทีเลย
เนี่ยกูเข้าเว็บรอแล้วไอ้ฮะ
แสดงว่าแสดงว่าไอ้ที่คุณโอ๊ตพับไม้อะแสดงว่าเขา ping จริง แสดงว่าเขา ping จริงเออ ping จริงแสดงว่า
น่าจะปิงแล้วดูทรง
ping จริง
ไม่เมื่อกี้เห็นมันแบบอุ้มเสร็จแล้วนะไอ้เฮียกูแบบกูโคตรมั่นใจหลังจากนั้นกูโยนเลยไอ้เฮียอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคุณอย่าลืมแชร์จอด้วยนะเฮ้ย ไอแชร์จอเวลาสุ่ม perk อะ
ได้
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งแชร์
ไม่ไม่ต้องต้องให้คนไอ้คนสุ่มมาแชร์
เออต้องให้คนสุ่มแชร์
อ๋อนี่ไงกูได้ละ
มึงไม่แชร์มึงเหลี่ยมนะ
รอรอก่อน เออรอก่อนรอรอก่อน รอก่อนว่าใครจะตายคนแรก
โอเคกูไม่หาเว็บหาเว็บอยู่หาเว็บอยู่
อย่าไม่ใช่คนหาเว็บตายคนแรกนะจะฮาเลย
แต่ว่าได้ละ <chuckles>
ไอ้ล้มคนแรกดิไอ้เหลือเอาตายคนแรกดิ
ตายคนแรกตายคนแรก
เอาตายคนแรกอ่ะได้ เฮ้ยโอ้โหลืมเปลี่ยนไฟฉายชิบหายแล้ว ไฟฉายเขียวผมหมดแล้วเนี่ยอันนี้สุดท้ายเนี่ย มามีโดดตู้เหมือนเดิม เฮ้ยตัวเดิมปะเนี่ยเดอะไบปะเนี่ย
ติดตามชื่อแล้ว
ด่านเกมซะด้วยกูว่าเดอะ
ไอ้รู้สึกวันนี้ค่อนข้างดีนะ
กูว่าเดอะไบว่าเออ ใช่วันนี้วันนี้ค่อนข้างดีนะเอ้ย
มีเก้าวินะ
โอเคมีเก้าวิปั่นเลยกูไม่สนแล้ว
ไม่มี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 
เอ๋ปั่นเลยเฮ้ยเครื่องใกล้ๆไปไหนอะเฮ้ย
อ่าไอ้ fake อันนี้ fake เดียวนะอันนี้ fake
โอเคเปิดตู้กรีด
อุ้ย อุ้ยเฮีย
ไปเลย
โอ
เฮ้ยแล้วแล้วตานี้มีคนไม่ใส่อุ้มนกมานะ
้ย ใช่
สองคนด้วย
แต่เงินมา
ชิบหายแล้ว
ต่อให้เลยดิอยากตายคนแรกดิ
ต่อให้เลยต่อให้เลยกูว่า Nurse ว่า Nurse กูว่า Nurse
เฮ้ยตัวเฮียวะเพลงแปลกๆ
เฮ้ยชักกี้ชักกี้ชัก
เฮ้ยชักกี้ไอ้ตัดชักว่าวไอ้เฮีย
วิ่งเลยรอโดดตู้นะ
โอ๊ตโอ๊ตตัวเนี้ยโอ๊ตโอ๊ตตัวเนี้ย
เอเค กูดูมันอยู่กูดูมันอยู่มันลงลงนะ
ผมอยู่ตู้ผมอยู่ในตู้ mass save อะ mass save เลย
ไอ้มันมัน ไปทางอื่นมันไปหาคนเดียวออกเมื่อกี้
อยู่ในตู้ mass save ผมอยู่ในตู้ mass save อยู่ในตู้ mass save เฮ้ย
มาวะ
มันไล่เดวิด
อยู่อยู่เดวิดอยู่เดวิด เฮ้ยปั่นไฟดิเฮ้ยปั่นไฟดิเฮ้ย
เดวิดก็เหี้ยแล้วโอ๊ตโอ๊ตเดวิดก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเราเราเรา
เฮ้ยไม่คิดว่าเดวิดไอ้เหี้ยกูพูดจริง
เรารู้ เออเมื่อกี้เดวิดจริงๆ
โอ้ล้มเลยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยจะมีคนตายคนแรกแล้วเว้ย
เดวิดแม่งอะ <chuckles>
เมื่อกี้เดวิดจริงเมื่อกี้เดวิดจริงคุณมันไล่อยู่มันเปลี่ยนเป้าไอ้เหี้ย
เราจะได้คนตายคนแรกแล้วเว้ยเย่
เจ๊คนตามคนแรกไอ้
มีบาร์บีคิวแน่เลยทรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันโดนแขวนอยู่
ช่วยได้ปะ
เดี๋ยวลงไป
นี่เปิดตู้จี้แล้วหนีเลยผมหนีเลย
โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เจอกูเนี่ยเอ้ยไม่เจอ กูเจอไอ้เหี้ยไม่เจอ
หนีเลยผมอยู่ห้องน้ำผมอยู่ห้องน้ำ
อยู่กับเดวิด
ช่วยได้นะ
ไอ้เหี้ยชิบหายกูติดตาบอดมึงอยู่ไหน
เราเดินตรงมาเลย
อ้าว
เนี่ย
อยู่ห้องน้ำนะมาห้องน้ำได้นะ
มันมานะโอ๊ต
มาห้องน้ำได้มาห้องน้ำได้อยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำด้านล่างนะไม่ใช่ด้านบนนะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน
ไล่เดวิดอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
โอเครู้แล้วเดวิดอยู่ไหนไอ้เหี้ยเดวิดเปย์มาให้ได้สัตว์
<laughs> ปั่นไฟอยู่เด้อปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ห้องน้ำปั่นไฟอยู่ห้องน้ำ
โอ้กูอยากกลับไปเอาอุ้มลงมาเลยตอนนี้เหี้ยออกเกมไปแล้วเข้าใหม่แล้ว
<laughs> มันทำไม่ได้ดิมันทำไม่ได้
เหี้ยด่านเหี้ยตู้อย่างเยอะ
ตู้เยอะนะ แถมโดดตู้ได้ด้วยแต่ประเด็นคือ อุ้มนกอะ มีประโยชน์นะกระดาษเนี้ย
ช่วยได้เยอะเลย
ไม่ได้ใส่มาใส่เดวิดเบิร์นมาดิ
เรียบร้อยนะ เฮ้ยสเตลแล้วเว้ย ไล่เดวิดอยู่ไล่เดวิดอยู่เร็วเร็วเร็วเดวิดจุกนานมากปั่นเร็วปั่นเร็ว
ความลับของผมหาเครื่องไม่เจอความลับของผมหาเครื่องไม่เจอ
<laughs> มีคน
เฮ้ยเหี้ยกูวนสองรอบแล้วกูยังหาเครื่องไม่เจอเลยอะไรเนี่ย
เอ้ยทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว มาผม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 
เครื่องเหลืองนั่นปะ
ใช่เครื่องเหลือง
โอเคยอมเดวิด
อุ้ยโอ้โหแม่งโดนเปิดตู้กำลังจะโดดตู้ใส่แม่งเลย แม่งเอ้ยโดดตู้ไม่ทัน
ผมโดนนะ
โดดตู้ไม่ทันไม่เป็นไร
เอ้าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูก่อเกมก่อนเลยเดวิดอะ
มัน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 โดนตันอยู่ดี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  โดนตันอยู่ดี
มาทางไหนบอกเลย
ไม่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 ทึบเครื่องอยู่นี่ไงลาตาบอดไปซ้ายโง่
เฮ้ยเดวิดจะไปช่วยวะ
บอดนานมากบอดบอดนานมากบอดนานมาก
ทำไมถึงใส่ใส่อะไรมันถึงหมดมันได้
เฮ้ยมีป๊อป มีป๊อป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  เจอเดวิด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 มาช่วยได้เจอเดวิด
ชีวิตมึงอยู่ใกล้หรอ
ไม่ไม่คุณคุณอะอยู่ใกล้สุดคุณโอ๊ต
อยู่ใกล้แต่เครื่องจะเสร็จแล้ว
ผมอยู่ใกล้สุดเหรอเอาเดี๋ยวไป
เอ้ยไม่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 ใกล้เลยนี่หว่าคุณคิวอยู่ใกล้คุณคิวอยู่ใกล้คุณคิวอยู่ใกล้
เสร็จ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  ผมไม่มีตายยากนะตายแล้ว
มันเฝ้าผมว่ามันเฝ้าผมว่ามันเฝ้าผมว่า
โหเสร็จโคตรใกล้เลย เฝ้าเฝ้าอยู่อ่ะ
เฝ้าอยู่แต่ว่าเกรดเกรดไม่ขึ้นนะเกรดขึ้นไม่พอ
โดนไล่อยู่อ่ะแปลว่าเพื่อนอยู่ใกล้
ใช่ใช่เพื่อนอยู่ใกล้เพื่อนอยู่ใกล้เกรดไม่พอเพื่อนอยู่ใกล้เกรด
อุ้ยเหี้ยเจอกู
ชิชิบหายกูต้องไปทันไหมเนี่ย
ไม่พอ
โอ้ยเหี้ย
เดวิดเดวิดไม่ทันนะเดวิดตายอ่าล้มสามมาเรียบร้อย
เฮีย เฮ้ยเฮียเนี่ย
เรียบร้อย
เดวิดอะไรของมึงเนี่ยเดวิดเฮ้ย เรียบร้อยนะอ่าผมเฟสสองเลยอ่ะเรียบร้อย
เปิดตู้
รู้เลยอ่ะกูรู้เลยกูจะไม่ยอมตายกูตาย
เรียบร้อยไปหาโอ๊ตเลย กูรู้ชะตากรรมเลยใครตายคนแรกไอ้เหี้ย <chuckles>
กูตายคนแรกอะกูรู้เลยกูรู้เลยคือกูตายคนแรกแน่ เออกูจะไม่ยอมตายคนแรกกูจะไม่ยอมตายคนแรกกูจะไม่ยอมตายคนแรก
<chuckles> กูว่ามีคนตายเฮ้ยมันอุ้มอ่ะโอ้อะไรวะ
กูจะไม่ยอมตายคนแรกกูจะไม่ยอมตายคนแรกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูจะไม่ยอมตายคนแรก
มันก็เปิดตู้กรีด
ไม่เป็นไรเปิดตู้กี้ก็ไปเปิดไปดิ ถ้าผมได้จูผมก็ได้ทั้งวันอ่ะยี่ไม่ได้จูเลย
โอ้เพื่อนดิ้นเลยอ่ะ
โหห้องวีแล้วด้วย
ดิ้นดิ ไปห้องวีเลยเหรอ
เออ
ห้องวีก็ช่วยได้ ห้องวีก็ช่วยได้ห้องวีก็ช่วยได้ดึงเดวิดเลย
ดึงเดวิดก่อนนะ
วีดึงเร็วไปเลยไปเลย
ไปไปกลับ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 ไปสเตลไปสเตลไปสเตลไป
ไปเลยไปเร็ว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 
ทางใครทางมาดูเว้ย
ฮิวกันก่อนมาฮิวกันก่อนมาฮิวกันก่อนมาฮิวกันก่อน
อ๋อนี่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนแล้ว
เฮ้ยเรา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 ได้คนสุ่มเปิดแล้ว
ตรงนี้เลยตรงนี้
เดี๋ยวฮิวเดี๋ยว
ไอ้อะ
เลยตรงนี้เลยตรงนี้
ฮิวให้ก่อนเดี๋ยวฮิวให้ก่อนมีฮิวแล้ว
ถ้าทางแกมีกูไอ้อะ
โอเคโอเค
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ตายคนแรกนะคนนอกตายคนแรกนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่นับดิไม่นับไม่นับไม่นับเราเอาเฉพาะตี้เราเลยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวนับดิ <chuckles> โอ้จบละ
เรารู้แล้วรู้ชะตากรรมแล้วใครตายคนแรก
เอ้ยเหี้ยเอ้ย คุย
เรารู้ชะตากรรมแล้วเรารู้ชะตากรรมแล้ว
โอ้โหยาวแต่คนคนแม่งอยู่ไกลยิบเป่งเลยอ่ะ
ขึ้นแมงบนตามอยู่ โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยคุณคิวคุณจะไม่ตายคนแรก
เอาวันดี
อ้าวสวัสดี
ผมจะตายละ
ไปเขาเขาอ่าคุณวิ่งไปหาเขานะอ่าเรียบร้อยคุณวิ่งไปหาเขานะ
ไอ้เหี้ยกูต่อให้เลยไม่เห็นเก่ง
<laughs> ไม่เห็นเก่ง เราแค่เราเราแค่พลาดนะไม่เห็น
โอ้โอ้
โอ้ยแตกนะอย่างเงี้ย
เก่งนะ เฮ้ยเอามีคนกดพลาดนะมีคนกดพลาดนะมีคนกดพลาดนะ
<chuckles>
ช่วยทันอยู่ช่วย
โอ้ยังรอดยังมี
ไอ้เหี้ยของ
ทันอยู่ช่วยทันอยู่ช่วยทันอยู่เขา
ชีวิตอยู่
โดนอุ้มโดนอุ้มเออ
กูเข้าตู้เลยกูเข้าตู้รอเลย
เฮ้ยจุ่ม
<laughs> กูรอ
อ่า
ก่อน
กูรอโดดตู้เลย
ขาดคนหรือเปล่าครับ
ขาดครับขาดครับ
ขาดอยู่คันหนึ่งคันหนึ่ง
ขาด
เฮ้ยมึงมาดูให้กูก่อนแอบตู้หลองตัวกูตายก่อนเนี่ย
แอบก็เหี้ยแล้วสัตว์กูกูจุ่มกันอยู่
จุ่มมันอยู่จุ่มมันอยู่ แม่งโยนจัดเลย
ลงไปนะ
<laughs> โยนจัดเลย
เดี๋ยวผมส่งเลข Steam ในแชท
ตบตู้เลย
ได้ครับได้เดี๋ยวแป๊บนึง กูไปแล้ว
อืมกูว่ากูกูเรียกตายคนแรกอะดูทรงอะเออ
ไปเลยไปเลยกูไปแล้ว
โอ้ยกูกำลังไปช่วยเพื่อน
ยังคุณไม่ยังคุณ
กูกูเชื่อกูเชื่อสี่เปอร์เซ็นต์กูบอก
กูกำลังไปช่วยโอ๊ต
คุณไม่ตายคนแรกคุณไม่ตายคนแรกเชื่อผมคุณไม่ตายคนแรก
จะตายก็เหี้ยแล้วมัน
เอาผมเอาผมเอาผม
มากูฮิวให้ก่อนกูมีฮิวเร็วกูมีฮิวเร็วกูมีฮิวเร็ว
เอาผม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 
ให้กูก่อนให้กูก่อน
ชิบหายแล้วกูได้สุ่ม perk แน่เลยว่ะ
<laughs>
ไป
ไหนยิงลงวะ
ชิบหายแล้วกูได้สุ่ม perk แน่เลยตรงนี้กูได้สุ่ม perk แล้วล่ะอ่าเรียบร้อย กูได้สุ่ม perk แล้วตรงนี้ ว้ากูได้สุ่ม perk แล้ว
<laughs> มีคนโดนตุกเปิงแล้วหนึ่งนะ
ไป คิวเสร็จรู้เข้าแอลซูเปอร์เลยมึงอ่ะ
เรียบร้อยกูได้สุ่ม
ไม่กูมีแล้วตุกเปิงแล้ว
perk เลยกูได้สุ่ม perk เลยกูได้สุ่ม perk แล้ว ตายคนแรกสุ่ม perk นะตายคนแรกสุ่ม perk นะเรียบร้อยกูได้สุ่ม perk เลย โอ้โหแล้วไฟฉายเสียฟรีเลยแม่งไม่ได้ส่องเลยตานี้ แม่ง
โอ้ที่เราต้องปั่นเครื่องอีกไหม
ยังต้องปั่นอีกเหรอ ขนาดนี้ยังต้องปั่นอีกเหรอ โยนกันขนาดนี้ยังต้องปั่นอีกเหรอ
เครื่องก็ต้อง
เดี๋ยวเผื่อเครื่องเสร็จสี่เครื่อง
เรายังต้องโยนนะ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูติดครับ
โอ้ยจี